นะครับในลำดับไหนหรือจะเป็นทีมเยือนก่อนในลำดับไหนนะครับเรียนเชิญเลยครับ BEC เทโรนะครับ นะครับ H2 นะครับได้เป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ สำหรับทาง BC เทโรนั่นหมายความว่านัดที่2จะไปเยือนนั่นเองนะครับ การแข่งขันจะมีขึ้นในนัดแรกพุธที่10ยาวๆแบบนี้สงสัยจะเป็นนครราชสีมา FC ครับ อยากเจอใครเป็นพิเศษไหมครับ A2 โอ้โหจบเลยครับ เจอกับ BC เทโรเลยนะครับ โอ้โห2เจอกับ A2 นะครับ BC เทโรเจอกับนครราชสีมา ราชบุรี FC นะครับราชบุรีเขาถือเคล็ดเยือนก่อนยังมีความสำคัญอยู่นะครับเพราะว่าทีมที่เป็นทีมเยือนก่อนนี่ก็มีโอกาสเหมือนกันในการที่จะ แน่นอนแล้วครับ ทีมสุดท้ายไม่ใช่ใครอื่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ จับแบบไม่ต้องลุ้นนะฮะนี่เรียกว่า H1 นะครับขออภัยนะครับก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ BC เทโรจะพบกับนครราชสีมาครับในวันที่ 30 กรกฎาคมยังเรียนเชิญคุณไพโรจน์อยู่เลยนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญแขกผู้ก็ยังคงนับกฎอเวโกนะครับนั่นก็หมายครับ ในรอบชิงชนะเลิศเราจะชิงกันในวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ อันนี้นี่กำหนดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ